สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะท่องบทอาขยานทำนองเสนาะนะคะ พระสุริโยทัยขาดคอช้าง พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเชิญรับฟังได้เลยค่ะ บังออนอัคเรศผู้ ทิศสมัย ท่านนา นามพระสุริโย ไทย ออกอ้าง ทรงเครื่องยุทธพิชัย เช่นอุปราชแห่ ทะเลิงคชาทานควาง ควบเข้า ขบวนไกล พลไกรกองหน้าเรา โรมรันกันเฮย ช้างพระเจ้าแปรประจัน คดไทย สารทรงสวดเส พัน หลังแล่น ตะเลิดแห่ ตะเลงขับคดไล่ไกล วิดพายคชาทาน นงครานองค์เอกแก้วกษัตรี มารมนัสกัตเวที หญิงลัง เกรงพระราชสามี มาลายพระชนเฮยขับก็เช่นเข็นคำสะอึกสู้ ดัดสกร ขุนมอนร่อนเงาฟาดชาชะ ขาดแรงตราบอุระรุบดิน โอรสรีบกันพระศพสู่นครแห่ สูญชีพไป สูญสิ้น หดหู่ สรรเสริญ